ไปกันเลยลูกพี่ เอาให้สุดนะ เพราะพี่มันหยุดไม่เหมือนใครอยู่แล้วโอ้ย มาครับโอ้โหนี่รอบนี้นะครับในเกม BeamNG.drive ครับ รถ vs ไม่ใช่รถ vs ใช่ว่ารถกับเนินสูงๆนะฮะมาดูว่ารถมันจะผ่านเนินสูงๆไปได้หรือไม่นะฮะ โอ้โหไปเลยพี่นะ ฟีดโอ้โห เนินสูงเกินโอ้ เดี๋ยวไอ้นี่เป็นสูงเลยอะโอ้ย รถเต่าผม สภาพดูไม่ได้เลยนะฮะโอ้โห สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม BeamNG.drive นะฮะโอ้โหวันนี้มาในเนินนะฮะเนินสูงๆเลยนะครับกับรถทุกคันนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับใครกดไลค์ให้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม เมื่อกี้ลองไอ้นี่ไปแล้วใช่ไหมขอบอกว่าถ้าไม่ slow motion จะเป็นไงลองไหมฮะ ดูนะเอาแบบไม่ slow motion โอ้โหมันไวมากนะผู้ชมฮะเนินนี้สูงมากนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาลองรถทุกๆคันเลยนะฮะว่ามีรถคันไหนสามารถเหินไปได้สวยมากนะฮะต้องมีความเหนียวแล้ว เขาว่าอะไรอะ มีสมรรถนะพอตัวนะฮะ นี่ฮะรถแลมโบสีฟ้า สีฟ้าสีน้ำเงิน ผมไม่แน่ใจว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะฮะ ลองดูกันนะโอ้โหแลมโบเรามาแรงเลยฮะ ลองดูครับเหินเนินสูงๆอะ โอ้โหนี่มันไม่เรียกว่าเนินนี่เรียกว่าภูเขาได้แล้วเนี่ย เอ้ยแต่ก่อนนะโอ้โห ผมว่าเนินนี้จะผ่านได้แต่ต้องเป็นพวกรถใหญ่ๆเท่านั้นนะ แอะโอ้โห แลมโบยังงอเลยฮะ ผมลองเอาแบบว่าขับไม่แรงมากไหมผมว่ารถคันนี้อาจจะปีนขึ้นได้นะฮะมันต้องมีสักคันหนึ่งผมเชื่อว่า จะต้องปีนเนินอันนี้ได้นะฮะท่านผู้ชมครับ ขอลองดูหน่อยแล้วกันนะ ลองดูกันฮะรถนี้จะปีนเนินนะเอาแบบไม่ต้องแรงมากถ้าแรงมากปุ๊บมันจะกระแทกใช่ไหม เราเลยสามารถปีนกันได้มากดีกว่า ดูนะฮะจะปีนได้หรือไม่ผมขอกด slow motion ก่อนนะ โอ้ย สงสัยจะยากฮะดูจากทรงแล้ว โอ้ย ไม่ได้ฮะ ผมว่าไม่ว่ารถคันไหนก็น่าจะปีนได้ยากฮะสิ่งหนึ่งที่ต้องมีนั่นคือความเร็วควบคู่นะฮะผมว่าความเร็วแรงส่งเนี่ยมันต้องได้นะฮะแล้วรถต้องสูงนิดนึงนะฮะไม่งั้นมันจะแตกตั้งแต่ทางเปิดเลยฮะ เอาละฮะมาดูกันนะคันนี้ รอดหรือไม่รอดนะ ความเร็ว200ฮะ โอ้โห อุ้ย ฉลับออกครับไม่ได้อะ ไม่มีคันไหนขึ้นไปได้ฮะ ขึ้นไม่ได้ก็ช่างมันนะผู้ชมฮะเพราะงั้นผมขอแบบเร็วๆแรงๆเลยฮะพาไปแล้วกันนะฮะ ในเมื่อมาเล่นนั้นยากผมขอเล่นแบบว่าขี่เต็มพิกัดอย่างนี้ไปเลยครับผมติดโทโบไปเลยให้โลกมันรู้ว่ารถเราแรงอะ เฮ้ยเอ้ย โอ้โหไม่ต้องเหินกันแล้วฮะชนเนิน <laughs> โอ้ยอย่างสูงอย่างสูงโอ้ยไกลมากโอ้ในนี้มีคนขับด้วยนะดูนะผู้ชมฮะคนขับนี่หมุนติ้วติ้วติ้วเลยฮะ โอ้โหบินเข้าเมือง <laughs> โอ้นี่มันสนามแข่งนะโอ้โหบินเข้าเมืองมาเลยฮะ ปี๊ดต่ำ แรงจัดฮะ โอ้โห เข้าเมืองมาเลยฮะ ยุยี่มาก มาลองเทสลา Cybertruck หน่อยฮะรถที่ว่าอึดๆนะจะลองดูมันได้ป่ะ ผมว่าล้อเลินมากน่าจะทนกว่ารถทั่วๆไปนะอาจจะปีนได้ก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะ ไม่อะโหความเร็ว120ได้ไหมเนี่ย ความเร็วแค่นี้ไม่น่าพอนะเนี่ย ลองดูฮะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนิดเดียว โอ้โหเช็คความแรงเพิ่มหน่อยอะ ผมขอตั้งหลักให้ไกลกว่าเดิมนะท่านผู้ชมว่าผมเชื่อว่าถ้าเทสลานะฮะได้ตั้งหลักและได้เร็วกว่านี้ผมว่ามันสามารถขึ้นไปจอดบนเนินนั้นได้นะฮะ ลองดูฮะ ให้โอกาสเทสลาเขาหน่อย ผมว่ามันทำได้ฮะแต่ต้องให้ระยะทางก่อนนิดนึงฮะ ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมว่าเทสลาเนี่ยมันสามารถขึ้นไปอยู่บนเนินได้ฮะ แต่ความเร็วต้องเพิ่มนิดนึงฮะนี่แหละความเร็วประมาณ200โดยประมาณเนี่ย ว่าได้เลย ท่านผู้ชมดูนะฮะนี่จะเป็นรถคันแรกในประวัติศาสตร์ของเกม BeamNG.drive ที่ขึ้นไปแตะบนเนินได้ ไม่ได้ อดเลย นี่ <laughs> เนินไม่ได้ใช่ไหมมาเนินยักษ์กับรถยักษ์มันต้องเจอกันนะผมไม่นึกสภาพตอนเหินไม่ออกมันจะเหินยังไงนะ โอ้ ไปแล้วฮะ รถแรงมาแล้วครับ <laughs> ไอเวนติดป้ายซะก่อนละอ่ะผมมาตั้งหลักตรงนี้น่าจะดีกว่านะ มา อาจจะได้ไม่แรงมากนะฮะ โอ้ โหความเร็วนี้ก็170แล้วนะ เหินเนินไป ไม่ได้อะความเร็วไม่ถึงนะผู้ชมอะโอ้โห มาครับรอบนี้ขอรถกล่องบ้างครับผม โอ้โหนี่ ทักง่ามาเลยแอนแอนผมแรงมันแรงอะ มุน มุน เครื่องอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ฮะแต่ไม่เป็นไร เราใส่เทอร์โบแม่งไปเลยครับผมเฮ้ยฉลับโอ้ย โอ้ยออกข้างครับรอบนี้ โอ้โหเข้าป่าไปเลยฮะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มาค้างบนยอดไม้เฉยเลย โอ้ แรงจัดนะผู้ชมฮะอยู่บนยอดไม้เลยขอทีเมื่อกี้รู้สึกว่ามันยังไม่สุดนะฮะเพราะว่าผมน่าจะ control ผิดนะขอขึ้นกลางๆน่าจะได้สูงกว่านี้นะฮะ โหเลยรถมันแรงจนคนต้องหมอบอะฮะขี่จนหมอบอะ ไปฮะ วีดรอบนี้ฮะจังๆอะโอ้โห จังๆนี่คือชนจังๆอะโอ้โหบินขึ้นไปเลยฮะ โอ้ สูงซะด้วย โอ้โห ตั้ม แรงเอาเรื่องนะฮะรอบนี้ มาฮะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะฮะรถกระบะซิ่งครับผมมารถคอกรถคอก ลองหน่อยฮะ มาดูกันมันจะเป็นยังไงฮะ วันนี้เราได้มีโอกาสเดียวกระบะมาเหินกันบ้าง เอาแล้วนะฮะ พร้อมแล้วไป โอ้โห งอไปฮะ ตึก <laughs> อันแน่ มันยังกลับมาตั้งได้ฮะ อันแน่มันยอมไปไหนเล่าเครื่องยังใช้งานได้อยู่นะฮะโอ้โหแต่ข้อนี้เบี้ยวหมดแล้ว <laughs> โอ้โหแรงจัด โอ้โห พักก่อนนะสภาพ ตูดเยินหมดแล้ว มาฮะกระบะซี่คันหนึ่งฮะรอบนี้ขอเปิดฝากระโปรงฮะอีกคันหนึ่ง นะ คันนี้ก็แรงนะฮะต้องให้ปลายเขาหน่อย ปลายเขาดีมากคันนี้ ไปฮะ ไปแล้วฮะ 180อุ้ย ข้างหน้าโยกเบาๆเฮ้ยบอกเราคันนี้อยู่ได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเกือบอยู่ข้างบนได้อะโอ้โหแล้ว control ดีผมว่าอยู่ได้นะ โอ้ย อีกสักรอบไหมผมอยากเห็นมันอยู่ข้างบนนะโอ้โหตะแคงข้างเลย มันจะขึ้นได้ไหมแต่ผมว่าคันนี้มีโอกาสนะคันนี้มีโอกาส คันนี้มีโอกาสนะ อันนี้มีโอกาสนะฮะ ดูฮะ นี่ เอ้ย เอ้ย ยากมันเย็นอ่ะกูลากให้เลยอ่ะ ปึ๊บปึ๊บโอ้มันยากแล้วใช่ไหมอ่ะลากให้แม่งเลยอ่ะตกยากตกเย็นนัก เฮ้ยฟุบเฮ้ย เฮ้ยนั่นอ่ะ <laughs> มันก็ยังไม่อยู่ <laughs> กูจะสร้างภาพสักหน่อยมันก็ยังไม่อยู่ให้คุยกัน <laughs> เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อท่านผู้ชมโอ้โหแล้วขึ้นอยู่ได้ไงเนี่ยพอดีนี่ไม่ได้เตรียมเลยนะฮะโอ้โห ดูสิขึ้นมาพอดีเลยฮะโอ้โหนี่ผมไม่ได้เตรียมเลยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดอะแล้วกระบะไทยขึ้นมาได้ไงครับเนี่ยไม่ได้เตรียมมาก่อนเลยฮะ อุ้ยรอบนี้ฮะล้อทองมาเลยฮะล้อใหญ่ด้วยนะ มาดูกันนะจะขึ้นเนินได้ไหม ผมว่าไม่รู้มันจะขึ้นเนินก่อนหรือมันจะชนแล้ว เรียกว่าอะไรนะฝากระโปรงแม่งแตกก่อนพอดีฮะ แต่ความเร็วได้อยู่ฮะความเร็วบูทไวอยู่ไม่ขี้เล่ไม่ขี้เล่ นี่ล้อรถล้อใหญ่เรานะฮะ ตึมโอ้โห งอไปฮะ โอ้โห ห่วงแบะโอ้โหล้อหลุดเลย สภาพ นี่รถโทโบของเราฮะคันนี้บอกเลยว่าขาดไม่ได้นะฮะ รถบรรทุกติดโทโบฮะ แล้วเครื่องยนต์พังแล้วฮะ ปล่อยไปเราใช้แรงส่งคือโทโบเท่านั้นนะ ไปกันเลยลูกพี่ เอาให้สุดนะ เพราะพี่มันหยุดไม่เหมือนใครอยู่แล้วโอ้ย หน้าเย็นตั้งแต่ทางเปิดเลยฮะโอ้โหก็ขึ้นสุดไปเลยสิคะ <laughs> อย่างสูงโอ้โหในโตมันดันแบบว่า สูงที่สุดฮะ ยังไม่หมดอยู่ในโตฮะโอ้โหตกมาอยู่ที่เดิมนะผู้ชมฮะ แต่สภาพไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเอง เอาเรื่องไง นี่น้องรถเมล์วิบากของผมนะท่านผู้ชมฮะคันนี้ โอ้โหมาดูรถเมล์วิบากมันจะขึ้นเนินยังไงวะอยากเห็นเหมือนกันนะคันมาใหม่ของผมเลยเนี่ยลองดูฮะ สู้ๆก่อนนะลูกโอ้โหสภาพอืดมากเลยอะเครื่องยนต์มึงอืดมากจริงๆอืดสุดๆโอ้โหจะขึ้นร้อยไม่ได้เพราะคุณความเร็ว โอ้โหขึ้นร้อยยังลำบากทุกคนคิดดูฮะ โอ้โห นี่ไม่เรียกความเร็วนะเรียกความช้านะ โอ้ยังไม่แตะร้อยเป็นรถคันแรกที่ขับโดยไม่แตะร้อยอ่ะ จริงๆตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ้โห หมดแรง <laughs> รถ หาอะไรวะเนี่ย หมดแรง โอ้จบแล้วชีวิต นี่คันนี้ฮะพลาดไม่ได้เลย สายจี้ของเรา แรงอันดับ2ฮะแดกทางตรงของเราฮะ โอ้โหควันเลยแป๊บเดียว300อ่ะ โอ้โห เขามีตั้ง1 ถึง 5 วิภายใน1 ถึง 100ภายใน3วิ4วิใช่ไหมอันนี้1 ถึง 300ภายใน3วิอะ <laughs> โคตรเร็วอะ เร็วมาก สุดจัดไอ้คันนี้ มารอบนี้ฮะโอ้โหนี่ รถบรรทุกของเรานะฮะมีที่นั่งข้างบนนะฮะพร้อมโทโบ บอกเลยว่าขาดไม่ได้คันนี้ พร้อมนะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวขอแบบแรงๆทางตรงเลยฮะ ไปแล้วฮะ ต้องทางตรงละทางเลี้ยวนี่แหละเพราะความเร็วกว่าจะบูทได้นี่ ต้องใช้เวลาฮะ ไปเลยครับโอ้โหถ้ามีคนนั่งอยู่นี่นะผู้ชมนะบอกว่าเสดิร์ดนะครับผม อ้าว บดยับอะ โอ้โหเหมือนเบคอนสไลด์เลย <laughs> โอ้โหไปฮะ ยับ